สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมลุงวี channel อีกครั้งพี่น้อง หลังจากประชุมประจำเดือนออกมากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตก มีไงพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง แคบหมู สลัดพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ปาดโธ่ แซ่บ แคบหมู นะครับพี่น้อง แซ่บๆ สลัดแก้ว แซ่บพี่น้อง งอกไปหน่อย ผักสลัด มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย บ้า แซ่บ เลือดเปื่อยมันหลายฮะ ครับ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย น้ำตกพี่น้อง 30 บาท 30 บาทพี่น้อง แซ่บ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอาลงก่อน แซ่บ มาเด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยว เกลี้ยงถ้วยพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงวีขอขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง สำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นเนาะครับ จนจบ คลิปนี้ก็ลุงวีขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ โอ้ย